4 เทคนิคการเลือกต้นแก้วเจ้าจอมนะฮะวันนี้เราจะแบบดูแก้วจอมเป็นหลักนะ มี 4 อย่างเนาะข้อแรกเนี่ยเราดูเรื่องระบบรากก่อนว่ารากต้นแก้วจอมแทงออกมาจากสแลมหรือเปล่าหรือว่าถุงหรือเปล่าก็ดูได้เลยนะอย่างเงี้ยมีสีขาวๆแทงออกมานะจะเป็นรากแบบเปราะนะครับแต่ถ้ามันแทงออกมาจากถุงแปลว่า ต้นเนี่ยสมบูรณ์ละนะอย่างที่2ดูลำต้นครับนะดูลำต้นต้นไม้ว่าลำต้นต้นไม้ที่เราจะเลือกซื้อเนี่ยมีแมลงเจาะหรือเปล่านะเป็นรูเป็นแหว่งหรือว่าเป็นแผลฉกรรจ์อะไรไหมอันนี้คือขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3เราดูใบนะว่าใบแตกยอดอ่อนไหมมีใบแก่เยอะหรือเปล่ามียอดอ่อนเยอะแค่ไหนถ้ายอดอ่อนแตกแล้วก็ใบเขียวเข้มอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าต้นไม้สมบูรณ์อย่างที่4คือติดดอกนะครับติดดอกว่าติดผลเนาะ การติดดอกเนี่ยมันบ่งบอกเลยว่ารากสามารถดึงสารอาหารไปถึงปลายใบได้นะ จากดอกสีม่วงก็จะกลายเป็นเมล็ดสีส้มเหมือนที่ทุกคนเห็นเลยนะดอกเนี่ยจะออกทั้งเป็นช่อและเป็นจุดนะแล้วแต่สายพันธุ์นะครับแต่ทางร้านมีเนี่ยจำหน่ายจะมีสายพันธุ์4ใบใหม่กับ4บวก6นะครับ ประมาณนี้4ขั้นตอน สามารถไปดูได้แล้วสามารถดูต้นไม้ตัวอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ